สวัสดีผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะครับเก้าพยากรณ์เป็นช่องที่ทำนายเป็นช่องที่พยากรณ์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนให้มีความเชื่อหรือความงมงายโดยเด็ดขาดแต่มีวัตถุประสงค์มีความตั้งใจเพื่อให้ผู้รับชมรับฟังได้มีความสุขได้มีความสนุกกับคำทำนายกับการพยากรณ์เพียงเท่านั้นดังนั้นนะครับถ้ารับชมรับฟังแล้วรู้สึกชื่นชอบมีความสุขได้รับความสนุกรบกวนฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดการทำนายการพยากรณ์ในโอกาสต่อๆไปในครั้งต่อๆไป สำหรับชาวราศีมีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ในปีนี้นะครับชาวราศีมีนควรอยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆสงบเสงี่ยมเจียมตัวอย่าทำตัวโดดเด่นอย่าทำตัวให้เป็นที่ดึงดูดความสนใจเฉยๆมึนๆแกล้งโง่ได้เป็นการดีไม่ควรออกหน้าไม่ควรออกตัวแรงถ้าหากต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรคหรือจะต้องเผชิญกับสิ่งใดก็ตามเลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงหลบได้ก็ควรหลบยอมได้ก็ควรยอมประนีประนอมได้ก็ควรทำนะครับชีวิตจะได้ไม่วุ่นวายมากนักที่สำคัญนะครับในปีนี้จะมีช่องทางมีหนทางมีทางเลือกเข้ามาให้เลือกให้พิจารณามากมายแต่จะต้องใช้สติคิดพิจารณาไตร่ตรองทบทวนตรวจสอบให้ดีให้ถี่ถ้วนรอบคอบเพราะว่าในบรรดาทางเลือกที่พบเจอนั้นจะมีโอกาสถูกหลอกลวงล่อลวงถูกโกงถูกฉ้อโกงมีโอกาสพบเจอกับเล่ห์เหลี่ยมการเอารัดเอาเปรียบไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือไกลตัวนะครับที่สำคัญคือเรื่องการทำผิดกฎผิดระเบียบผิดกฎหมายทำอะไรสีเทาสีดำการทำในสิ่งที่จะเกิดผลเสียหายกับคนอื่นๆกับส่วนรวมกับสาธารณะหยุดได้ต้องหยุดเลิกได้ต้องเลิกนะครับไม่เช่นนั้นก็เตรียมรับผลของการกระทำได้เลยสำหรับด้านการงานคนที่ว่างงานคนที่ยังไม่มีงานทำในช่วงนี้ในปีนี้จะอยู่บนความสุ่มเสี่ยงจะมีโอกาสคิดตัดสินใจผิดพลาดพลั้งพลาดเกิดความสูญเสียเสียหายต้องพบเจอกับปัญหาอุปสรรคภาระหน้าที่ความรับผิดชอบมากมายที่จะถาโถมเข้ามาทำให้เหนื่อยทำให้ท้อแนะนำนะครับขอให้อดทนอดกลั้นต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันปัญหาต่างๆไปให้ได้ใช้ความรู้ความสามารถที่ตนมีทำให้เต็มที่ทำให้เต็มความสามารถเพราะว่าปลายทางจะประสบความสำเร็จการสมัครงานการสัมภาษณ์งานการทดลองงานถ้าไม่ท้อถ้าไม่ถอยก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาการสอบการแข่งขันใดๆขอให้เตรียมตัวให้ดีเตรียมตัวให้พร้อมก็จะมีโอกาสได้สมดังใจตามที่ต้องการนะครับในปีนี้ในด้านการงานจะไม่มีสิ่งใดได้มาโดยง่ายทุกอย่างล้วนต้องพยายามอดทนอดกลั้นเป็นอย่างมากสำหรับคนที่ทำงานประจำในปีนี้นะครับตำแหน่งหน้าที่การงานงานที่ทำในปัจจุบันจะมีความมั่นคงมีความสมดุลอยู่ตัวคงตัวจะสามารถจัดการสามารถบริหารสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีปัญหาอุปสรรคที่มีที่เข้ามาที่เกิดขึ้นก็จะได้รับการดูแลแก้ไข นอกจากนี้จะได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชาเพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวารอีกด้วยดังนั้นจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับมอบหมายหน้าที่ความรับผิดชอบให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นจะต้องใช้สติปัญญาใช้เหตุใช้ผลใช้ตรรกะใช้ความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการสิ่งต่างๆในด้านการงานเป็นอย่างมากในปีนี้สำหรับคนที่ประกอบธุรกิจกิจการคนที่ประกอบอาชีพอิสระในปีนี้จะเป็นปีที่มีความสุขสมหวังสมปรารถนาจะมีโอกาสประสบความสำเร็จตามที่วางแผนตามที่ตั้งเป้าหมายไว้การแข่งขันทางด้านธุรกิจการแข่งขันทางด้านการงานก็จะประสบความสำเร็จได้รับผลลัพธ์ที่ดีได้ชัยชนะจะเป็นปีที่การงานนำมาซึ่งผลตอบแทนผลลัพธ์ผลประโยชน์รวมไปถึงทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองยิ่งทำงานมากยิ่งเหนื่อยกับงานมากก็ยิ่งได้เงินมากนะครับสำหรับด้านการเงินในปีนี้คนที่มีสภาวะทางการเงินปกติจะสามารถหาเงินสร้างเงินหาลู่ทางหาช่องทางในการทำเงินในการสร้างรายได้เพิ่มรายรับจากการเดินทางยิ่งเดินทางมากก็จะยิ่งพบเห็นโอกาสมากไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเรื่องส่วนตัวการท่องเที่ยวพักผ่อนหรือจะเป็นการเดินทางในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงานก็ดีการฝึกอบรมการพัฒนาความรู้ความสามารถก็ดีนอกจากนี้นะครับถ้าเกิดปัญหาอุปสรรคเกิดการสะดุดติดขัดในด้านการเงินในปีนี้ก็จะรับการช่วยเหลือการสนับสนุนเกื้อกูลจากบุคคลโดยรอบจากเพื่อนฝูงคู่ค้าหุ้นส่วนทำให้สามารถบริหารจัดการและผ่านพ้นปัญหาดังกล่าวได้เป็นอย่างดีสำหรับคนที่ต้องการกู้หนี้ยืมสินต้องการกู้ยืมเงินในปีนี้นะครับจะต้องระมัดระวังให้ดีต้องระมัดระวังให้มากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆเรื่องของระเบียบข้อบังคับกฎเกณฑ์กฎหมายต้องทบทวนตรวจสอบดูให้ดีดูให้ถี่ถ้วนและที่สำคัญนะครับก็คือเรื่องของคนจะมีโอกาสถูกหลอกลวงล่อลวงถูกเล่ห์เหลี่ยมถูกเอารัดเอาเปรียบถูกโกงถูกฉ้อโกงถูกทรยศหักหลังได้ดังนั้นจะต้องมีสติทำอะไรอย่างรอบคอบอย่าประมาทในขณะเดียวกันนะครับถ้าอยากได้เงินอยากมีเงินต้องการกู้ยืมเงินจริงๆก็ขอให้ทุ่มเทตั้งใจต่อสู้ฝ่าฟันอย่าท้ออย่าถอยทำทุกอย่างให้เต็มที่เต็มความสามารถจะต้องมีการใส่ใจติดตามขบวนการขั้นตอนต่างๆต้องแอคทีฟให้มากอย่ามัวแต่นั่งรอโอกาสนะครับไม่เช่นนั้นก็อาจจะพลาดโอกาสดีๆไปสำหรับคนที่ต้องการลงทุนต้องการใช้เงินต่อเงินสร้างเงินในปีนี้นะครับจะมีโอกาสพบเส้นทางพบช่องทางพบหนทางในการลงทุนจากการเดินทางยิ่งเดินทางมากยิ่งมีโอกาสมากและที่สำคัญนะครับจะเป็นเส้นทางเป็นหนทางที่ดีนำมาซึ่งผลตอบแทนผลประโยชน์ผลกำไรที่ดีส่งผลให้มีกินมีใช้มีเก็บมีออมอยากได้อยากใช้อยากซื้ออยากจ่ายอะไรสามารถทำได้เต็มที่ตามความต้องการ ฐานะทางการเงิน กระแสทางการเงินในปีนี้ถือได้ว่าอยู่ในระดับที่ดีมากนะครับ ด้านความรักสำหรับคนที่โสด คนที่ยังไม่มีคู่รักคนรัก ถ้าต้องการมีคนคบหา มีคนศึกษาดูใจ มีคนพูดคนคุย ในปีนี้นะครับ ก็จะต้องมีความจริงจัง จริงใจ ตั้งใจ มุ่งมั่นทุ่มเท อย่าทำตัวเหลาะแหละ จีบไปทั่ว มั่วไปเรื่อย ไปหยอกคนนู้นที ไปหยอดคนนี้ทีจะต้องสร้างบุคลิกภาพให้มีความน่าเชื่อถือ มีความเป็นผู้ใหญ่ สุขุมนุ่มลึก ถ้าใครมีลักษณะนิสัยแบบนี้อยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นการดีนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้มีอุปนิสัยแบบนี้ ก็ลองปรับลองเปลี่ยนดู ที่สำคัญอย่ามัวแต่นั่งรอโอกาส ความรักความสัมพันธ์ เป็นเรื่องของคนสองคน ถ้าไม่ออกไปค้นหา ก็ยากที่จะพบเจอนะครับดังนั้นแนะนำว่าจะต้องหาโอกาสในการเดินทาง เพื่อที่จะได้มีโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆ มิตรภาพใหม่ๆ และสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในอนาคตสำหรับคนที่มีคนคุย คนคบหาศึกษาดูใจ ในปีนี้นะครับ แนะนำว่าจะต้องมีความใส่ใจสนใจในเรื่องของตนเอง รวมไปถึงให้ความใส่ใจสนใจกับคู่ครองคนรักของตนด้วยเป็นการปรับ เป็นการเปลี่ยน เป็นการพัฒนาไปในทางที่ดี ทั้งในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก คือการแต่งกาย บุคลิกภาพ รวมไปถึงเรื่องของภายใน นิสัย อุปนิสัย ทัศนคติ จิตใจ ให้ดีขึ้น มากขึ้น พัฒนาขึ้น ซึ่งจะทำให้ได้พบ ได้รับความรักความสัมพันธ์ที่ดี เกิดความอบอุ่น การใส่ใจ การดูแลซึ่งกันและกันสำหรับคนที่มีครอบครัว มีสามี มีภรรยา หรืออยู่กินกันฉันสามีภรรยา ในปีนี้จะเป็นปีที่ได้รับผลของการกระทำ ถ้าที่ผ่านมาทำในสิ่งที่ดี ดูแลซึ่งกันและกัน ห่วงใยใส่ใจกัน ก็จะมีโอกาสพัฒนาความรักความสัมพันธ์ให้หวานขึ้น มากขึ้น ลึกซึ้งขึ้นแต่ถ้าที่ผ่านมามีการทะเลาะเบาะแว้ง ไม่เข้าใจกัน หงุดหงิด รำคาญใจต่อกัน ทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน ก็จะมีโอกาสได้พบเจอกับปัญหาอุปสรรค พบเจอกับผลลัพธ์ พบเจอกับความเสียใจได้ ทำให้มีโอกาสต้องมานั่งคิด วิเคราะห์ ไตร่ตรอง ทบทวน ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ แนะนำนะครับ ขอให้ใจเย็นๆ ใช้สติ ใช้เหตุ ใช้ผล อย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์ ด้วยความรู้สึกเพียงอย่างเดียวในเรื่องความรักความสัมพันธ์ สุขทุกข์ดีร้าย เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ไม่มีใครที่จะสุขไปตลอด หรือทุกข์ไปตลอด ขอให้ใช้เวลาในการไตร่ตรอง ในการทบทวนให้ดี ให้รอบคอบ ก่อนที่จะตัดสินใจ ในเรื่องใดก็ตาม ที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์นะครับ และเพื่อเป็นการเพิ่มความเป็นมงคลให้แก่ชีวิต สิ่งที่ดีที่สุด หนทางที่ดีที่สุด ก็คือการถือศีล การสวดมนต์ ภาวนา การนั่งสมาธิเจริญสติ นอกจากนี้แนะนำว่าควรหาเวลาไปไหว้พระประจำวันเกิด หรือประจำราศีของตน โดยสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ และคนราศีสิงห์ซึ่งมีดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางถวายเนตร ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยลืมพระเนตรหรือดวงตาทั้งสองข้าง พระหัตถ์หรือมือประสานกันไว้ที่หน้าตัก โดยมือขวาจะซ้อนทับเหลื่อมอยู่บนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ และคนราศีกรกฎ ซึ่งมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางห้ามญาติ คำว่าญาติจะเป็นคำเดียวกับคำว่าญาติพี่น้อง องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน โดยยกพระหัตถ์หรือมือข้างขวาขึ้นมาเสมออกเพียงข้างเดียวสำหรับคนที่เกิดวันอังคาร คนราศีเมษ และคนราศีพิจิก ซึ่งมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางไสยญาติ ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านอนตะแคงขวา หลับพระเนตร หรือหลับตา พระเศียร หรือศีรษะ หนุนหมอน พระหัตถ์หรือมือซ้ายทาบไปตามร่างกาย ส่วนมือขวาจะวางหงายอยู่ข้างหมอน สำหรับคนที่เกิดวันพุธ คนราศีมิถุนหรือเมถุน และคนราศีกันย์ ซึ่งมีดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางอุ้มบาท ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะประคองถือบาตรไว้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี คนราศีมีน และคนราศีธนู ซึ่งมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางสมาธิ องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้าง วางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาจะวางทับบนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คนราศีพฤษภ และคนราศีตุล ซึ่งมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางรำพึง ซึ่งองค์พระจะอยู่ในลักษณะท่ายืน พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะยกประสานขึ้นที่พระอุระหรืออก โดยมือขวาจะวางซ้อนทับบนมือซ้าย สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์และคนราศีมังกร ซึ่งมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไปไหว้พระปางนาคปรก องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์หรือมือทั้งสองข้างจะวางหงายซ้อนกัน อยู่บนพระเพลาหรือตัก โดยมือขวาวางทับบนมือซ้าย เช่นเดียวกับพระพุทธรูปปางสมาธิ แต่ว่าจะมีพญานาคราชขดร่างเป็นวงกลม ซ้อนทับกันไปเรื่อยๆ จนเป็นพุทธบัลลังก์และแผ่พังพานปกคลุมอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะ สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืน และคนราศีกุม ซึ่งมีพระราหูเป็นเจ้าเรือน ในลัคนาราศีดังกล่าว แนะนำให้ไหว้พระปางป่าเลไล องค์พระจะอยู่ในลักษณะท่านั่งบนก้อนหิน เท้าทั้งสองข้างจะวางอยู่บนดอกบัว พระหัตถ์ซ้ายหรือมือซ้ายจะวางคว่ำบนเข่าซ้าย พระหัตถ์ขวาหรือมือขวาจะวางหงายบนเข่าขวา โดยมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำไว้และมีลิงถือรวงผึ้งถวายนอกจากนี้นะครับเคล็ดลับในการแก้เคล็ดสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านต่างๆผู้ที่มีปัญหาในเรื่องการงานให้ไปทำงานเป็นอาสาสมัครเป็นจิตอาสาไปออกแรงล้างห้องน้ำขัดส้วมวัดกวาดลานวัดไปร่วมงานไปร่วมทำไปร่วมกิจกรรมไปทำบุญในพิธีล้างป่าช้าเป็นต้นให้ทำงานใช้แรงเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะเพื่อกุศลเพื่อคนอื่นก่อนแล้วถึงจะมีโอกาสได้ทำงานเพื่อตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาติดขัดในเรื่องการเงินให้ไปบริจาคเงินสิ่งของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มเครื่องมือเครื่องใช้ให้แก่ผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ยากจนบริจาคเงินให้แก่ผู้ป่วยที่ยากไร้ตามโรงพยาบาลบริจาคโลงศพให้แก่ผู้ที่ยากไร้ผู้ที่ยากจนเป็นต้นเช่นเดียวกันหลักการเดียวกันก็คือการบริจาคเงินการให้ทรัพย์สินเพื่อสังคมเพื่อสาธารณะเพื่อการกุศลเพื่อคนอื่นก่อนแล้วก็จะทำให้เรามีโอกาสได้รับเงินได้ใช้เงินเพื่อตนเองเพื่อประโยชน์ของตนเองสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านความรักให้บริจาคเงินให้แก่เด็กกำพร้ารับเลี้ยงดูดูแลส่งเสียค่าใช้จ่ายให้แก่เด็กกำพร้าทำสังฆทานโดยถวายของเป็นคู่ช่วงเข้าพรรษาก็ไปถวายหลอดไฟคู่เทียนพรรษาคู่ไปปล่อยนกปล่อยปลาไปไถ่ชีวิตสัตว์แบบเป็นคู่ปลาคู่นกคู่วัวคู่ควายคู่เป็นต้นสำหรับผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพให้ไปบริจาคเงินให้กับเด็กพิการผู้พิการผู้พิการซ้ำซ้อนไปบริจาคเลือดไปบริจาคร่างกายบริจาคอวัยวะเมื่อเสียชีวิตบริจาคเงินบริจาคเครื่องมือแพทย์อุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลต่างๆไปร่วมบริจาคไปไถ่ชีวิตสัตว์ปล่อยนกปล่อยปลาเป็นต้นสุดท้ายนะครับขอให้เราทำดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้สงบให้บริสุทธิ์เชื่อได้เลยว่าหากทำได้ชีวิตของเรานั้นจะได้รับได้พบกับสิ่งดีๆแน่นอน